สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่บอกเลยว่ากำลังสั่นสะเทือนวงการซอฟต์แวร์สำหรับนักสร้างสรรค์กันครับ กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆจาก Affinity และบริษัทแม่อย่าง Canva ที่ประกาศกลยุทธ์ใหม่ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนวิธีที่พวกเราหลายคนทำงานออกแบบไปเลยก็ได้ครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำประกาศที่ทรงพลังมากๆคำนี้เลยครับ Affinity เขาประกาศผ่าน X ว่ายินดีต้อนรับสู่การเริ่มต้นของอิสรภาพแห่งการสร้างสรรค์สำหรับทุกคน ฟรีตลอดไป โอ้โห เป็นคำสัญญาที่น่าตื่นเต้น แล้วก็จุดประกายความหวังให้กับคนทำงานสร้างสรรค์ทั่วโลกเลยทีเดียวครับ แต่พอเห็นแบบนี้ปุ๊บคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือ เฮ้ย มันจะดีเกินไปหรือเปล่า โดยเฉพาะสำหรับคนในวงการที่คุ้นเคยกับการต้องจ่ายค่าสมาชิกซอฟต์แวร์แพงๆ มาตลอดเนี่ยนะครับ โอเค เพื่อจะหาคำตอบเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูกันก่อนครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Affinity คือต้องบอกว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย Affinity เขาเป็นเหมือนที่พึ่งของนักสร้างสรรค์เลยนะ ที่อยากจะหนีจากโมเดลการสมัครสมาชิกของค่ายใหญ่อย่าง Adobe และนี่แหละครับ คือการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย คือแอปพลิเคชันระดับโปร สาม ตัวที่เคยแยกกันอยู่เนี่ยทั้ง Photo Designer แล้วก็ Publisher ตอนนี้ถูกจับมารวมกันเป็นแอปเดียวเลยครับสำหรับ Mac และ Windows เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันแบบเจาะลึกเลย ว่าไอแอป All in One ตัวใหม่เนี่ยมันทำงานยังไง แล้วมันจะเปลี่ยนวิธีทำงานของเราไปได้ขนาดไหนกันเชียว คืองี้ครับ ในแอปตัวเดียวเนี่ยเขาจะมี สาม โหมดหลักๆ ให้เราสลับใช้กันได้เลยนะ โหมด Pixel ก็คือ Affinity Photo เดิมนั่นแหละครับสำหรับงานแต่งรูปขั้นเทพ โหมด Vector ก็คือ Affinity Designer สำหรับงานวาดเวกเตอร์คมๆ แล้วก็มีโหมด Layout ที่มาจาก Affinity Publisher สำหรับงานจัดหน้า สิ่งที่เจ๋งก็คือเราสลับโหมดไปมาได้เลยแบบทันที ไม่ต้องปิดและเปิดโปรแกรมใหม่ให้วุ่นวาย และจุดที่ผมว่ามันว้าวมากเลยนะ ก็คือเรื่องความยืดหยุ่นนี่แหละครับ คือมันไปไกลกว่าเดิมเยอะมาก เราสามารถหยิบเครื่องมือจากโหมดนู้นมาผสมกับโหมดนี้ เพื่อสร้างเป็นสตูดิโอของเราเองได้เลย แล้วก็เซฟไว้ใช้กับงานแต่ละแบบ หรือจะแชร์ให้เพื่อนในทีมใช้ก็ได้ด้วย ที่สำคัญคือทุกอย่างยังเร็วและลื่นไหลเหมือนเดิม เพราะเครื่องมือที่คุ้นๆกันอยู่ เขาแค่ปรับให้ดีขึ้น ไม่ได้เปลี่ยนใหม่หมดจนเรางง เอาละครับ มาถึงคำถามสำคัญที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดแล้ว ไอ้คำว่าฟรีตลอดไปเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ตกลงแล้วมันมีเงื่อนไขอะไรแอบแฝงไหม โอเค มาดูกันชัดๆ ที่ตารางนี้เลยครับ จะเห็นเลยว่าฝั่งซ้ายเนี่ยพวกฟีเจอร์หลักๆ ระดับโปร ไม่ว่าจะเครื่องมือในโหมดไหน หรือการอัปเดตในอนาคต ทั้งหมดนี้คือฟรีจริงๆ ครับ ไม่มีหมกเม็ด แต่ไอ้ส่วนที่ต้องจ่ายเงินเนี่ยมันอยู่ฝั่งขวาครับ ก็คือพวกเครื่องมือ AI ทั้งหลายที่เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็น Generative Fill ลบพื้นหลัง เพิ่มความละเอียดภาพอะไรพวกนี้ จะต้องใช้แผนแบบเสียเงินของ Canva ครับ และไอ้แผน Canva Premium ที่ว่าเนี่ยราคาเท่าไหร่ ก็จะตกอยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อปีครับ ซึ่งตัวเลขนี้ก็ทำให้เราพอจะเห็นภาพรวมของค่าใช้จ่ายได้ชัดขึ้น ว่าถ้าอยากได้ฟีเจอร์ AI ครบๆ ต้องจ่ายเท่าไหร่ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ แล้ว Canva เขาทำแบบนี้ไปทำไม อะไรคือแผนการใหญ่ของเขากันแน่ คือพอมีคนกังวลเยอะๆเข้าเนี่ย Affinity เขาก็ออกมาตอบเลยนะครับ เขาบอกว่าผมเข้าใจนะ ประวัติของบริษัทแบบเรามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เราไม่ใช่พวกนั้น Affinity ฟรีตลอดไป โห เป็นการตอบที่ตรงไปตรงมาแล้วก็พยายามสร้างความเชื่อใจสุดๆ ไปเลย แล้วเขาไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เขาให้คำสัญญาที่ชัดเจนมากกับคนทำงานสร้างสรรค์เลยว่า หนึ่ง. จะไม่ขายข้อมูล สอง. จะไม่เอาผลงานเราไปหาเงิน สาม. จะไม่เอาไปฝึก เอ ไอ และที่สำคัญสุดๆ คือ ผลงานของเราก็ยังเป็นของเราตลอดไป และตกลงเขาจะทำเงินจากไหน นี่คือคำตอบที่มาจาก Affinity เองเลยครับ เขาบอกว่าพอมีคนใช้ Affinity ที่เป็นโปรมากขึ้น Canva ก็จะขายที่นั่งใน plan สำหรับองค์กรได้มากขึ้น อ๋อ ภาพมันชัดเลยครับ คือเขาใช้แอป Affinity ที่ฟรีเนี่ย เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดให้คนเก่งๆ กับบริษัทต่างๆ เข้ามาสู่โลกของ Canva นั่นเอง ถ้าจะให้สรุปโมเดลของเขาให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะฮะ มันคือโมเดลสตูดิโอปะทะผู้ช่วยครับ คือทุกคนเนี่ยจะได้สตูดิโอระดับโปรไปใช้กันฟรีๆเลย แต่ถ้าใครอยากได้ผู้ช่วยอัจฉริยะ หรือก็คือพวกเครื่องมือ เอ ไอ มาช่วยให้ทำงานเร็วขึ้น อันนี้ก็ต้องจ่ายเงินสำหรับสิทธิประโยชน์ของ Canva ไป โอเคครับพอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่า ว่านี่มันคือทางเลือกใหม่สำหรับคนทำงานสร้างสรรค์ยังไง พูดง่ายๆเลยก็คือ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เรามีซอฟต์แวร์ระดับโปรที่ทั้งทรงพลัง และที่สำคัญคือมันฟรีจริง ๆ มาเป็นทางเลือกใหม่ที่จะมาท้าชนกับตลาดที่ต้องจ่ายรายเดือนมาตลอด แล้วสำหรับใครที่ฟังแล้วเริ่มสนใจนะครับ นี่คือข้อมูลสำคัญที่ควรรู้ อย่างแรกเลยเรื่องแพลตฟอร์ม ตอนนี้มีบน Mac กับ Windows นะครับ ส่วน iPad เดี๋ยวตามมา สอง คือเรื่องไฟล์ไม่ต้องห่วงเลยครับ เปิดไฟล์อย่าง พี เอส ดี AI ได้หมด และสุดท้ายคือการทำงานร่วมกับทีม สามารถส่งงานไปทำต่อบน Canva ได้สบายๆเลย และสุดท้ายนี้ก็มีคำถามสำคัญที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับว่า การเดินเกมครั้งนี้ของ Affinity กับ Canva เนี่ย มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบสำหรับโมเดลการจ่ายเงินแบบรายเดือนที่เราคุ้นเคยกันมานานหรือเปล่า เป็นเรื่องที่อนาคตเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้ครับ